สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศริมแม่น้ำมูล อยู่กันใกล้ๆกับสะพานพิบูลมังสาหารครับ ท้องฟ้าสดใสพี่น้อง นะอยู่ริมแม่น้ำมูลครับ อยู่กันที่ร้านโรงรถนี่ครับ เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าเพิ่นว่า บรรยากาศด้านนอกชิลๆครับนี่ ช่วงแลงๆก็คือสิมีบรรยากาศการนั่งกินนั่งดื่มนะครับ เป็นบรรยากาศพิเศษพิเศษ เดี๋ยวไปถามลุงแอดบรรยากาศมื้อนี้ เป็นจั่งใดแน่นะครับ โอ้ ชิลดีแท้ครับ มีเปลให้นั่ง รับลมครับ เป็นจั่งใดแน่ลุงแอด บรรยากาศ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยใช่ไหมครับ นี่ครับมานั่ง เดี๋ยวสิเข้าไปข้างในครับจักหน่อย น้ำใสดีครับ น้ำใสออกเขียวเลยครับ แสงตะเว็นสาดส่อง อยู่ใต้ต้นบักเดือครับ นี่ออกหน่วยเต็มเลยครับ อ่า อยู่ใต้ต้นบักเดือ ให้เบิ่งกันแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ อ่า มีโอกาสมาท่องเที่ยวทางอุบลครับ พิบูลมังสาหารครับ มาเด้อพี่น้อง มาเปลี่ยนบรรยากาศ รับความสดชื่น เติมพลังให้ชีวิตกัน ไปเดี๋ยวเข้าข้างในนะครับ โอ้ หน่วยบักเดือ เต็มเลยครับพี่น้อง ยังอ่อนอยู่ ยังเขียวอ่อนๆอยู่ ไปเบิ่งทีมงานสั่งกับข้าวกับน้ำครับมื้อนี้ อยากกินเมนูปลาครับ สิได้กินหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ มากับสีม่วงกางเกงสีมิ้นท์ รองเท้าเขียวอ่อนครับ นี่คือในโซนของดนตรีสดนะครับ ยามแลงๆก็สิได้สัมผัสกันที่โรงรถ แวะมาพี่น้อง เอา เข้าสู่ด้านในกันครับ โอ้มีคาเฟ่ สั่งเครื่องดื่มได้นะครับ กำลังสั่งเมนูครับ อ้าวเด็กน้อยเฮ็ดหยังน้อบัดนี้ นี่ฮะบรรยากาศด้านในครับ แนมไปก็จะเห็นสะพาน พิบูลมังสาหารนะครับนี่ เด็กน้อยทำอะไรระวังหัวลูกระวังหัว ไม่เอาไม่เอาไม่เหยียบ ไปเหยียบเมนูจังไรเนาะ ไปหาพี่องุ่นไปหาพี่องุ่น ตอนนี้เด็กดื้อครับกำลัง เล่นต้นคริสต์มาสอยู่นะครับ กิ้งกิ้ง กิ้งกิ้ง ไม่ขึ้นนะ ขอบคุณอเมริกาโน่จากโรงรถนะครับ มีข้อความด้วย Facebook Instagram Twitter หรือเปล่านะไม่แน่ใจครับมองไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนครับ เริ่มแล้วครับกับข้าวกับน้ำครับ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง หมกกะมีตำกะมีปลากะมากๆครับ ให้ทีมงานเลย อร่อยไหมครับสาวบนงาม
คะ
แซ่บบอ
แซ่บอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้แซ่บอย่างนี้เลยอ่ะแนะนำครับแนะนำ
ร้านน้องเก่งแนะนำอย่างนี้เลย
ร้านนี้เลยครับ เขาอาจจะเคยมากับใครหรือเปล่า เขาแนะนำ <laughs>